สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบมาพ้อกับยายรัตน์เนาะจ้ะเนาะยายรัตน์จะมาแกงเห็ดเด้อจ้ะ ยายรัตน์ตำปรุงใส่กันเรียบร้อยแล้วยายรัตน์ก็คนใส่หม้อเลยจ้ะ สิให้เบิ่ง อีเห็นบ่เนาะ อืมนี่เด้จ้ะ <laughs> ร้อนขนาดเลยอากาศ สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าว่าสิอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายรัตน์ channel เด้อจ้านี่จ้ะ เฮ็ดแกงน้อยๆนึงดอก แกงหลายมันสิบ่เบิด เพราะว่ากินก็กินผู้เดียว มาซื้อน้ำทานยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อ <laughs> หลังจากเฮ็ดกับข้าวให้สามีเรียบร้อยแล้วก็มาเฮ็ดของตัวเองนำ มาเฮ็ดกับข้าวให้เจ้าของกินแล้ว แกงเห็ดแกงน้อยๆเอาเนาะ แกงน้อยๆแกงหลายๆมากินบ่เบิด ใส่น้ำเอาเจาะนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อผู้ใดที่อยากกินแกงเห็ดน้ำยายรัตน์ ใส่น้ำหน่อยๆเอาเจาะ ปิดฝาไว้สักก่อนจักหน่อย ปิดฝาไว้นิดนึงเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเช้า ข้าวเช้ายายรัตน์ โอ้ย อากาศร้อนคักร้อนแน่ ร้อนจน มันแม่นหน้าหนาวบ่พุ่นแหละฝนว่าพุ่นแหละ อะไรจะแบงอะไรจะแบง โอ้ย ซักผ้าไปนำเฮ็ดกับข้าวไปนำ เฮ็ดกับข้าวแล้วซักผ้าก็คงจะแล้ว กิน กินข้าวแล้วก็จั่งค่อย สิตากผ้าได้บัดนี้โอ้ยร้อนคักร้อนแน่ซะ โอ้ ปวดขึ้นมาบอกๆเลย โอ้ย มีลมอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ จะความร้อน อืม มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยง มากิน แกงเห็ด กินข้าวทั้งข้าวเที่ยงทั้งข้าวเช้าก็แย่ละเด้อจ้ะเด้อ ที่มึงก่อน ฮ้อน อืมแซ่บ บ่เค็มงวดนี่ ทุกเทื่อเป็นคนบ่กินเค็มแต่ว่าเฮ็ดอีหยังขึ้นเค็มโลด สงสัยสิ สะออนปลาแดก อุ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะ อุ้ย เด้อ คนเพิ่นฟด <laughs> จะแซ่บบ่เนาะ มาเด้อมาเด้อกินกับยายรัตน์ อือ เอาแล้วเดือดฟดๆขึ้นมาจังหน่อย ก็สิเป็นการเซ็ต อืมอันนี้ ดูดิ ว้าว โอ้ย จะแซ่บขนาดเลยจ้ะคุณนะ อือหือ ใส่น้ำหน่อยๆ ใส่พริกหน่อยๆนึงคือเผ็ดแท้น้อ ย้อนว่าเป็นฮ้อนในแหละจ้ะ ฮ้อนในในลิ้น มันเลยเผ็ด สุกแล้วเด้นี่ อืม สุกแล้วเด้อจ้ะยายรัตน์ก็สิตักใส่ถ้วย ยายรัตน์กินแล้วยายรัตน์ก็สิได้ตากผ้านะจ๊ะ เด้อจ้ะ สุกแล้ว สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า แกงเห็ดยายรัตน์สุกแล้วจ้า โอ้ยฮ้อนค่ะ อุ้ยขอขออนุญาตบาดเงา เอามือมาปิดเสย ว่าเป็นมืดบ่เนาะบัดนี้ นี่เด้อจ้ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแกงเห็ดยายรัตน์จากคลิปนี้ยายรัตน์ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปยายรัตน์ด้วยกันเด้อเจอกันกับยายรัตน์คลิปหน้าสวัสดีจ้า